นิยามค่าสมบูรณ์ของจำนวนจริง ข้อแรกคือ เมื่อ x เนี่ยเป็นจำนวนใดๆ ค่าสมบูรณ์ของ x ก็จะถูกเขียนแทนที่ด้วย x เออ ข้อกำหนดอะมันก็จะแบบนี้นะ ก็คือ
ทำอะไรกันอยู่อะ เฮ้ย ดรีม ติวให้บ้างดิ ไม่คิดว่าจะได้เจอมึงที่นี่เลยอะ คิดถึงมากอะรู้เปล่า เออแล้วนี่มึงทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อ เออ ที่นี่ร้านกูเองอะ ทำกับเพื่อนอีกสองคน
กูกับไนท์อะคิดถึงมึงมากเลยนะ ใช่ไหมไนท์ เออดรีม กูอยากจะถามอะไรมึงหน่อยอะ
อะไรหรอ
ช่วงนั้นที่อยู่ดีๆมึงย้ายไปอะ ทำไมมึงไม่บอกใครเลยอะ มึงเป็นอะไรเปล่าวะ